นายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร อดีตสสพรรคประชาชน เดินทางมาเพื่อยื่นใบสมัครรับเลือกตั้ง สสเขต 33 กรุงเทพมหานคร วันที่ 30 ธันวาคม 2568 เวลา 7:50 น.นายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร อดีตสสพรรคประชาชน เดินทางด้วยรถจักรยานยนต์มาที่อาคารกีฬาเวส 2 ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่น เพื่อยื่นใบสมัครรับเลือกตั้ง สสเขต 33 กรุงเทพมหานคร บางพลัด บางกอกน้อย ในนามพรรคประชาชน โดยมีการชูมือหมายเลข 11 นายเท่าพิภพกล่าวว่า การลงสมัครครั้งนี้เป็นการตัดสินใจด่วนเพื่อแทนที่ผู้สมัครคนเดิมที่ต้องคดีฟอกเงิน โดยมีนายพิจารณ์ ชาวพัฒนวงศ์ กรรมการบริหารพรรค และนางสาวพรรณิการ์ วานิช ผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชน เดินทางมาให้กำลังใจ นายเท่าพิภพระบุว่าการตัดสินใจกลับมาลงสนามการเมืองอีกครั้ง ใช้เวลาตัดสินใจเพียง 8 วินาที หลังจากที่ประชุมพรรคและสมาชิกมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ตนมารับหน้าที่กอบกู้ความเชื่อใจจากประชาชน แม้จะเคยกล่าวว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งในรอบนี้